พาไปกินเมนูใหม่ของซานตาเฟ่สเต็กหม่าล่า ใครชอบเผ็ดๆชาๆตามมาเลย เมนูแรกสปาเกตตี้ผัดซอสหม่าล่าไส้กรอกหมูคุโรบุตะ เส้นสปาเกตตี้ลวกสุกกำลังดี ผัดกับซอสหม่าล่ารสชาติเผ็ดแซ่บ ความเผ็ดแพ้ว่าสูสีพอๆกับเมนูที่ใช้พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยค่ะ กินเสร็จแล้วต้องกินน้ำตามหนึ่งขวดเลย เมนูต่อไปสเต็ก pork chop หม่าล่า สเต็ก pork chop ชิ้นโตๆอาบซอสหม่าล่าฉ่ำๆ สเต็กเนื้อนุ่มไม่แห้งนะคะ พอกินกับซอสหม่าล่าคืออร่อยลงตัว ต่อมาเป็นเมนูสเต็กไก่หม่าล่า ที่ร้านจะใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ หมักกับซอสหม่าล่า พอย่างออกมาแล้วจะฉ่ำแล้วก็นุ่มมากๆเลย ในสเต็กหนึ่งที่เขาจะมีโคสลอมาให้ด้วยค่ะ ผักสดกรอบอร่อยไม่เลี่ยนกินตัดกับรสเผ็ดได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มในด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบทานเมนูปลา มีสเต็กปลาดอลลี่หม่าล่าด้วย สเต็กปลาชิ้นใหญ่หนาไร้ก้าง ใครทานเผ็ดมากไม่ได้ เมนูนี้น่าจะพอทานได้ค่ะ เพราะเผ็ดน้อยที่สุด ใครที่อยากรู้ว่าเผ็ดแซ่บชาลิ้นเป็นยังไง ตามไปลองที่ร้าน SantaFe Steak ทุกสาขาเลย